กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเที่ยวกับธรณ์ครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเราทั้งหมดได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ 2 ทางนะครับ ก็คือ www.manager.co.th/video และก็อีกทางหนึ่งผ่านทาง YouTube เข้าไปที่ youtube.com พิมพ์หาคำว่าธรทัวร์ทีวีนะครับ แล้วก็ติดตามรายละเอียดหนังสือใหม่ หนังสือเก่าโปรโมชั่นต่างๆ ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ได้ที่ facebook.com/ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ หรือถ้าใครอยากจะเป็นเพื่อนกับอาจารย์ธรก็พิมพ์ facebook.com ธรธำรงนาวาสวัสดิ์
<laughs>
ได้ครับเชิญครับเชิญ
ผมเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยรับแอดเท่าไหร่
มีคุณ ครับ เฮ้ย add ตลอด add ตลอดตอนนี้โอ้เกือบ 2,000 แล้ว
อืม
ก็มาเรื่อยๆครับไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่าผมเป็นประจำที่ทุกวันจันทร์ผมก็จะ มีคนโผล่มาให้ผม add อยู่แล้ว ตอนนี้เรื่องมัน
เข้า Facebook ทุกวันจันทร์
ไม่เอ้ย Facebook อะไรเข้า Facebook เข้าทุกวันนะฮะ
อ๋อจบรายการแล้วเดี๋ยวจะมีคนแอดเข้ามาใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องปกติก็เชิญขอเชิญนะครับเฟซบุ๊กผมดีครับไม่คิดเงิน
นะฮะ ไม่มีใครคิดเงินนั่นแหละ นะฮะก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เพราะว่า Facebook เราก็ใช้ดูเพื่อนดู สาวๆ
อืม
ใช้ระบายออกก็ได้
ดูข่าว ด่าคนนั้นคนนี้ ไม่ได้ด่าไม่ได้เดี๋ยวโดนจับ
แย่จังไม่ Facebook ผมไม่มี แนวนั้น
อ่ะไปดูภาพกันต่อครับถ้าภาพพร้อมแล้วเอาขึ้นเลยเรายังอยู่กันที่บนภูเขางอใบและตรงนี้ก็คือ
พระโพธิสัตว์
อืม
มีปางต่างๆหลายปางเมื่อสักครู่น่าจะเป็นถืออะไรคาถาใช่ไหม
คาถา
ถือทา
อ่าฮะ
ทรง คชสาร
เมฆผ่านไปอีกแล้ว
มี
อันนี้ก็จะเรียกเป็นยอดเขาจินติ่งนะอาจารย์
ใช่ยอดเขาจินติ่งนะฮะยอดเขาจินติ่งก็คือยอดเขาที่มีวิหารเงินวิหารทองแล้วก็
อ๋อไม่ใช่เมฆที่แท้เป็นควันธูป
เจดีย์พระโพธิสัตว์ คนส่วนใหญ่จะเป็นควันธูปเอาเมฆก็มีแล้วจุดแล้วก็ไปถ่ายตรงธูปมันก็จะเป็นควันธูปถ้าเกิดเป็นถ่ายตรงเมฆมันก็จะเป็นเมฆก็แล้วแต่นะฮะซึ่งนี่เป็นวิหารทอง
ทำจากทองเหรอ
ทาสีอะไรนะ
สี สีฮาโต้ <laughs> ไม่ใช่มันชานแต่จริงๆเขาก็เป็นสีทองนั่นแหละ ใช้สีทองของเขา
ทำจากทองก็หมดทั้งวิหารแล้ว
อืม
ทองขนาดนี้นะฮะ
อ้าวก็เพราะอยู่บนภูเขาไง
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นจากมุมนี้เนี่ยมองไปรอบๆเนี่ยก็
ที่ปทุมก็ยังหล่อเป็นทองได้เลย
นี่วิหารมันใหญ่เกินไปพี่
อืม
นั่นวิหารเงิน
อืม
ไหนวิหารเงินเนี่ย
นั่นไงในจอ
นั่นแหละ
อ๋อ
สิพี่มาดูหน้าผม
จอเนี่ย
ผมนึกว่าที่
มันจะเห็นได้ยังไง
ข้างล่างตอนนี้มีเมฆขึ้นมาแล้วบ้าง
ปทุม
นะฮะ
นี่มืดเลยมองไม่เห็นเลยนี่
นะฮะ
ข้างล่าง
อืม
ผมอยู่ข้างบนเนี่ยไหมเมฆกำลังลอยตบอยู่ข้างล่างลอยอยู่รอบๆนะฮะผู้คนก็จะไปแต่พยายามจะถ่ายภาพตามจุดต่างๆซึ่งบนยอดเขานี่ไม่ใช่ยอดเขาเล็กๆนะฮะใหญ่มากเลยแล้วสามารถเด
อื ม
เดินได้รอบเลย
ินวนไปรอบๆผมเดินอยู่2
อืม
ชั่วโมงอ่ะ
เนี่ยตรงหน้าผาเนี่ยเมฆจะปะทะขึ้นมาถ้าเรายืนรับลมนะรับเมฆ
อืม
ในอดีตเนี่ยผู้จารึกแสวงบุญเนี่ยมายืนอยู่ตรงริมหน้าผานี้เนี่ยแล้วมองไปเนี่ยเวลาเมฆชนตรงนี้ฮะมันจะมองไปเหมือนกับ
เป็นทะเล
ใช่มันเหมือนกับเป็นทางสู่นิพพานบางคนก็จะโดดลงไปในเมฆเพราะคิดว่ามันแบบ
อืม อืม
เป็นทางนิพพาน
ใช่
แล้วก็นิพพานไปเลย
อันนั้นผมไม่ทราบแต่ว่าผมไปดูเมฆเกาะดูแล้วเมฆมันแตะลงขาเลยแล้วมันเป็นทะเลขาวยาวไปหมดเนี่ย
อืม
คือ เราเองเราก็รู้สึกว่ามันถ้าเกิดมันน่าจะนุ่มๆก้าวลงไปมันคือมัน
<chuckles>
อืม
มองไม่เห็นข้างล่างเลยไงเมฆมันจะมาอัดอยู่กับตรง
อืมอืมอืม
อืม
ชิดเลย
ตรง อืม
อืม
อ่ะเหมือนเราเกาะอยู่ตรงริมทะเลสาบหรือริมบึงอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่
ไม่ลองก้าวดูเหรอฮะ
โอ้โหพี่มันชันพอบางจังหวะเมฆออกไปหมดเนี่ยมองไปตาย
<chuckles>
มันแนวดิ่งเลยนะฮะแล้วก็ลงมาเป็นพันเมตรเลยนะฮะ
อ๋อ
ก็จะเห็นได้ว่ามีเมฆลอยผ่านองค์พระโพธิสัตว์เป็นระยะระยะตอนช่วงบ่ายๆตอนที่เราจะลงเนี่ยเมฆก็ฟ้าก็เริ่มปิดแล้ว
อืม
แต่ช่วงที่เราขึ้นไปเนี่ย
ใช่
ฟ้าค่อนข้างเปิด
ฟ้าค่อนข้างเปิด
ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายรูปฮะผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
อืม
นะฮะ
มันจะเป็นบางช่วงที่มาทึบเลย แต่ถือว่าตอนช่วงไปกับอาจารย์นี่ฟ้าเปิดค่อนข้างมาก โอกาสที่แบบถ่ายภาพสวยๆอะไรพวกนี้ได้เยอะกว่า
นี่อ๋อพี่เล็กไปด้วยเหรอฮะ
ไปครับขึ้นไปด้วยผม
ผมก็นึกว่าพี่เล็กไม่ได้ไปเอางั้นพี่เล็กก็เล่าเยอะๆหน่อยสิฮะ
ก็เนี่ยวิหารทอง <chuckles> วิหารเงินได้รู้แค่เนี้ย
คือจริงๆนะถามว่า
อ่ะแล้วพวกนักบวชหลวงจีนอะไรมีไหม
มีก็อยู่ในเนี้ยฮะเข้าไปมาอยู่ในนั้น
คือผมพูดตามตรงนะฮะยอดเขาจินติ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมไปแล้ว รู้อยู่แล้วว่าฟ้าปิดเนี่ยไม่แทบจะไม่มีอะไรเลย เพราะมองไม่เห็นแต่ถ้าเกิดฟ้าเปิดนี่อย่างกับสวรรค์มีให้เลือกสองทางเท่านั้นนะฮะ
อืม
เช็คดู
อืม
ก็แต่
ถ้าฟ้าเปิดคุณมันต้องเป็นเวลาไหนมีเวลาไหม
ต้องไปกับธร
มันไม่มีกำหนด ส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่จะปิด
ขึ้นอยู่กับสภาพลมฟ้าอากาศวันนั้น
ใช้พลัง
ไม่ ปิดก็ฝนมีฝนสองอย่าง
อืม
บนยอดเขาเนี่ย
ก็มองดูเอาแล้วกันดูก็ จริงๆดูก็ยากอ่ะ
เขาไกด์บอกขึ้นไป8 หนยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยตั้งแต่
เหรอฮะ
ครับ
ไกด์ก็พอครั้งต่อไปไกด์ก็บอกแบบนี้เหมือนกัน
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวลองดูใน
<chuckles>
ภาพที่ผมถ่ายลงมานะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยเราก็ลงมาสู่ข้างล่างซึ่ง
อืม
ทริปโปรแกรมพวกนี้ก็ง่ายๆตรงไปตรงมาก็คือมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นไปลงมาอันนี้ผม
คืออะไรฮะ
บึกบึนยังสดใสอยู่
บึกบึน เหนื่อยนะเว้ย
พอผ่านกล้องไปก็ลิ้นห้อยเลยฮะ
ข้างบนเนี่ย ต้องเข้าใจนะฮะผมไม่ใช่
<laughs> อืม
เส้นทางเดินลงมาเนี่ยก็เดินลงไม่เป็นไรขาขึ้นนี่ก็ใช้ได้อะ
อันนี้แค่แบกเลยฮะเนี่ย
อืม ก็ยังไงเกี้ยว
อ๋อเกี้ยวเหรอฮะ
เกี้ยว
ไง
เออ
เกี้ยวเขาแบกคนเดียวแต่โชคดีระหว่างทางเนี่ยมันจะมีอะไรให้กินไประยะระยะ
อืม
มีของขาย
โอ้ยเพียบไส้อั่ว
เออเหมือนไส้อั่วนะไส้กรอกไส้กรอกคนจีน
ไส้กรอกเหมือนรสชาติเหมือนไส้อั่วไปเลยผมกินไปแล้ว
อืม
เนี่ย
นี่ไง
เนี่ยกับผมเป็นคนกินมาเองอ่ะ
แล้วก็จะมีมันหมูที่ทำเป็นสามชั้นที่เป็นแฮมอะไรเงี้ยฮะ
ใช่หมูพันปี คือ
เนื้อนุ่มหนังเหนียว
ทำยังไงก็ไม่เสีย
อุ่นร้อนหรือว่า
นั่นไส้กรอกผมกินแล้ว
มัน
เขาลมควันไงฮะ
น้ำมันเพียบ งับ
อ๋อ
แต่มันนี้
โป๊ะน้ำมันไหลโจ๊กมาโดนเสื้อหนาวผมซึ่งปัจจุบันยังเอาไม่ออกส่วนตรงนั้นเนี่ยหยุดนิดนึงครับอันนี้จะเห็นภาพกันชัดๆเห็ดยักษ์
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
ข้างๆกิโลอันนั้นเห็ดลิ้นจือ
ครับ
อืม
แล้วก็จะมีสมุนไพรต่างๆที่เชื่อกันว่า กินแล้ว ฮึด
พี่เล็กฮึดไหม
ผมไม่ได้กล้ากิน <laughs> กลัวเหมือนกัน ไม่ส่วนใหญ่ก็เป็นสมุนไพรอ่ะกินบำรุงเป็นอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่มันเป็นสมุนไพรที่อยู่บนยอดเขางอใบ
อืม
อ๋อ
ไง ต่อครับต่อจะได้ดู
อันนี้แล้วไม่ซื้อกลับมาละ
ไม่รู้เหมือนกัน
แปลว่าอะไร ผม
<laughs> ไม่รู้จะทำ
ซื้อเห็ดหอมกลับมา
อืม
ผมซื้อเห็ดหอมผมกินเห็ดหอมอย่างเดียวเห็ดหอมที่กินมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ได้สนใจอะไรกินเพราะมันอร่อยดีแต่ส่วนสมุนไพรอย่างอื่นนี่ผมยังไม่ถึงวัยนี่
อืม คืออันดับแรกอ่านไม่ออกด้วยว่ามี
นี่
อันนี้ใช้แทนร่ม
อะไรบ้างนี่อันเนี้ยหลินจือแน่
นี่ก็เห็ดหอม
ไม่ใช่เห็ดหอมนี่หลินจือ
เป็นแผ่นเนื้อหลินจือแน่
อ๋อ นี่อะไรชาเหรอ
มีชาใช่
ชาพี่เล็กก็ซัดของฟรีเข้าไปไหนไอ้พวกที่วางไว้เนี่ย
ชา อ่า นี่ก็เรียกชา หลงจิ้งอะไรสักอย่างที่เป็นไปเออ
หลงจิ้ง
แพง นิดเดียวตั้ง300หยวน
อืม ก็ยังไม่ได้ต่อไงฮะ
ยังไม่ต่อใช่
ชาเลยวันนี้เดียว300หยวนผมไม่ได้ดูตอนนั้น
ยิ่งมันเป็นกรัมอาจารย์เขาขายเป็น100กรัมหรือเท่าไหร่เนี่ย
100 กรัม300หยวน
แพง
ไม่ธรรมดาเลยนั่นน่ะอันนี้อะไรอ๋อภาพมันหยุดอัตโนมัติ
นี่เราจะไปไหนฮะเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราลงมาในเมืองเนี่ยฮะเราก็ไปดู ดูอะไรพี่อ๋อนี่ไปดูระบำเปลี่ยนหน้ากาก
อ่า
อันนี้ระบำเปลี่ยนหน้ากากแล้ว นะฮะซึ่งระบำเปลี่ยนหน้ากากเนี่ยปกติจะไปดูได้หลายที่เช่นเดิมทีเนี่ยผมเคยไปดูใน เฉินตูนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเขามาเปิดที่เมืองข้างล่าง
อืม
เมืองใต้เขางอใบผมจำชื่อเมืองไม่ได้โทษทีตอนนี้เป็นแต่ว่าก็เป็นที่ที่ใหม่ที่เปิดขึ้นมาแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่
อืม
อืม
ลักษณะของมันก็คือคล้ายๆกับ สยามนิรมิตแต่ใหญ่กว่าเยอะข้างในของเรามันเล็กๆของนี้เขาสร้างเป็นเมืองจำลองขึ้นมาทั้งเมืองแล้วก็เปิดของ
อืม
อืม
ขายกันตึมนะฮะซึ่ง ถ้าเกิดไปถึงก่อนก็สามารถเดินซื้อ ของ นู่นนี่นั้นในราคาที่ต่อรองได้
อืม
ต่อสนุกด้วย ยิ่งดึกๆยิ่งต่อสนุก
นี่โชว์แล้ว
โชว์ที่มีแสดงอยู่เนี่ยเฮาโรงใหญ่มากนะฮะจุได้เป็นพันคนเลยโชว์ที่แสดงอยู่เนี่ยก็จะมีหลายแบบเช่นโชว์บวช
ครับ อันนี้อะไร พระกับ
เล่นหมากรุกจีนเอ้ยเขาเรียกอะไรหมากล้อม
หมักล้อมอ๋อ
แล้วก็นี่เป็นพวกนาง ธิดาเอ้ยอะไรเขาเรียก
อ๋อนั่นลอยอยู่เหรอ
อ่ะฮะ
โอ้ยลอยโชว์นี่ที่นี่ลอยกันเพียบเลยมีลิงมีอะไรลอยลงมาจาก
อือฮึ นางฟ้าเป็นกลุ่มพวกอะไรเดินนางฟ้าอะไรเงี้ยครับ
นะฮะซึ่งจริงๆนี่โชว์เก็บชา300หยวนของพี่เล็ก
อันนี้
อ๋
อือฮึ
เขาก็จะโชว์ว่าวิธีเก็บชาเขาเก็บกันยังไงซึ่งถ้าเกิดเก็บอย่างนี้ก็ทั้งวันก็คงจะได้สัก
อ
มันถึงแพงอาจารย์
มันถึงแพง 300 หยวนนั่นแหละ
มันถึงแพงใช่ เก็บแล้วเต้นอันนี้โชว์
ลินชา
ลิ้นชา ก็คือเก็บเสร็จแล้วก็ต้องมาชงชาให้ดูก็จะมีมันเอาเป็นกึ่งกายกรรมฮะไอ้คนนี้เห็นไหมอันนั้นถือกระบอกชา
อืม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 
อะไรแหลมๆนั่นคือชายิงปิ้วปิ้ว
เป็นกลวยชายาวๆ
อ่า ชาก็ได้ตีกระบาลคนก็ได้นะฮะ เห็นไหม
นี่เทปุ๊ด
นี่ไงเห็นไหม
อืม
เขาก็ยิงชา เข้าไปตามถ้วยต่างๆซึ่ง
เสร็จแล้วก็เอามาให้
นี่ลิง
เฮ้ย
คือแถวนี้แถวภูเขาง้อไบเนี่ยลิงดังมากเขาจะมีสวนลิงโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นในโชว์ก็เลยเอาลิงลงมาซึ่ง
อืม
ก็สนุกดีเพราะว่าลิงจะห้อยลงมาจาก เพดานหมดเลย
อืม
แล้วไม่ลงมาตัวเดียวลงมาเยอะเลยครับ เพดานสูงมากนะตึกกี่ชั้นน่ะ
อืม อืม
ก็สูงครับลงละครลงนี้สูงเนี่ยลงมาแล้ว
โอ้ลงมาตรงนี้เลยอ๋
อ่า
ใช่นี่ไงลิงกระโดดลงมาตรงหน้าผม
อ
อันนี้สนุกนะฮะเพราะลิงกายกรรมค่อนข้างสนุกดีเพราะว่าลิงแต่ละตัวจะออก
เนี่ย
action ค่อนข้างเยอะ จะมีลิงปีน ตั้งเสาแล้วก็กระโดดขึ้นไปแสดงกายกรรมแต่ละคนนี่มันว่องไวกันจริงๆ
อืม
แล้วก็เล่นจริงเจ็บจริงไม่มีสลิงแน่นอน
อ่า
ส่วนนี้เป็นโชว์คู่เกย์
<laughs> ใช่
โชว์ความแข็งแรงของ
แข็งแรงใช่
โอ้แม่งแข็งมาก
ร่างกาย
แข็งแรงมากจริง
เลยอ่ะโอ้โห สุดๆอ่ะดูดิ เนี่ยดูดิ
แข็งแรงมาก
คือมันบิดไปบิดมาได้ตลอดส่วนนี้เป็นโชว์นี่เห็นไหม
จบ
เปลี่ยนหน้ากากละ
นี่เห็นไหมเหลืองเป็นแดง อันนี้เร็วมากครับปุ๊บ เห็นไหมฮะคือเรียกว่าง่ายๆว่าดูเกือบไม่ทันเลยครับปุ๊บปุ๊บ
เปลี่ยนแล้วอ๋ออ๋อ
เห็นไหม โอ้เห็นไหมฮะเขาจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอย่างว่องไวมากแล้วเสียงเพลงจะรับเล้าใจมากตึงตังตึงตังตึงตังแล้วก็
อันนี้เพลงเจีย ปึ๊บเนี่ย
เห็นไหม
อ่า
นี่เปลี่ยนเป็น
หน้าฟ้า
ลูกชายที่ไปดูว่าไงฮะ ลูกอาจารย์ว่าไง
ลูกผมดูมาสองครั้งแล้วฮะ
เป็นไง enjoy
นี่ ครั้งที่สองเนี่ย คนโชว์เข้ามาเล่นโอ้ยนี่หน้าโดเรมอน
<laughs>
<laughs> ชึบ
สังเกตนะฮะคุณผู้ชม
นี่ อืม
คือเปลี่ยนกันหมดแล้วเพลงตอนนี้เร้าใจมากแต่ ในวิดีโอของจริงเนี่ย
นี่ฮะ
เห็นหน้าไหมฮะ แล้วที่สำคัญคือเขาเปลี่ยนกลับได้ด้วย
คุณผู้ชม
สังเกตนะครับลองดูกำเสียกำเสีย
ถ้าดูจากถ้าซื้อหนังสือไปก็ใน DVD เนี่ยจะมีภาพและเสียง
นี่นี่นี่
มี
นี่
นี่
มันไหม
นี่นี
เปลี่ยนให้ดูใกล้ๆด้วย
่
แล้วเดี๋ยวให้คนชมเนี่ยเปลี่ยนให้
อ่ะ
กดตรงหน้าแล้วเปลี่ยนได้ด้วย
นี่แค่สะบัดปุ๊บเปลี่ยนเลยเห็นไหมฮะ
ให้คนชมกดหน้าเปลี่ยนให้ดูต่อหน้าต่อตา โชว์เปลี่ยนแล้ว <laughs> คิดดูแล้วกันความไว
โชว์เปลี่ยนหน้ากากนี้มีอยู่ตระกูลเดียวนะครับ
เคล็ดลับตระกูล
เสร็จเคล็ดลับมีอยู่ตระกูลเดียวแล้วทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใครบอกว่าง่ายๆอะไรใช้หนังยางที่อื่นทำไม่ได้นะฮะไม่
แต่ผมก็เห็น
เป็นเคล็ดลับประจำตระกูล
ที่อื่นเขาก็มีโชว์นี้เหมือนกัน
เป็นกลุ่มนี้กลุ่มพวกนี้
มีกลุ่มนี้แล้วก็แยกสาขาตระกูลนี้ทำมา
แล้ว
อ๋อ
หลายเป็นร้อยๆปีแล้วแล้วตระกูลนี้จะเหมือน
เป็นของตระกูลนี้
แฟรนไชส์ครับ
อืม
แต่เป็นแต่ว่าก็จะเป็นเคล็ดลับตระกูลแล้วคนที่เก่งที่สุดจะมีอยู่คนเดียวเป็นท่านผู้เฒ่าที่สามารถเปลี่ยนจากหน้าคนปกติกลับมาใส่หน้ากากใหม่ได้
อืม อ
คือเปืลี่ยนหน้ากากจากหน้ากากเป็นหน้ากากนี่เฉยๆแต่จะมีแบบถึงขั้นเป็นหน้าปกติ
ม
นี่ไงเมื่อกี้เป็นหน้าปกติแล้วกลับปึ๊บ
ถอยกันแต่ผมยังไม่ดูเลยพี่เล็ก
ไปแล้ว
เฮ้ยถอยได้สิวิดีโอเราต้องถอยได้สิ
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงย้อนกลับไปนิดนึงฮะ ตรงนี้ก็ได้ลอง
เอาใหม่เอาใหม่
ย้อนไป
อ่าฮะ
อันนี้
ให้เลย
ให้ผู้ชมเปลี่ยน
เพเลยเพไปเลยครับ
กดปุ่มเปลี่ยนหน้าปุ๊บ
ไม่ อันนี้กดปุ่มปิดได้ยังไม่ใช่
อย่างไปเรื่อยๆครับ
ไปเลยไปเลยเอา
ไปเรื่อยไปเลย
ดูมา4 รอบแล้วพี่ ต่อไปเรื่อยๆไม่ต้อง
อย่างที่บอกว่าเป็นท่านผู้เฒ่า
เดี๋ยว ตอน
เจ้าของคณะเนี่ย
นะท่านผู้เฒ่าไม่เล็กอยู่ไหน
ก็เป็นเฮงเจียเนี่ยอาจารย์
ไหนเฮงเจียคนไหน
คนที่มี
ไอ้นั่นเป็นหุ่นเห็นไหมหุ่นก็เปลี่ยนหน้าได้นะฮะเชือกหุ่นใหญ่หุ่นอยู่ เห็นไหมฮะ
ผู้เฒ่าคือมีไอ้เขาอยู่ข้างบนน่ะเหรอฮะเนี่ยเหรอฮะ
ฮะ เนี่ยเดี๋ยวเป็นหน้าคนแล้วนะ
นี่ไงนี่หน้าคนปกตินะฮะ เห็นไหมคนเสื้อแดงปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
เห็นไหมเขาสามารถเปลี่ยนกับเป็น หน้ากากใส่สวมเพื่อใหม่ๆได้
อืม
ซึ่งก็ มาเร็วไปเร็วเป็นไฮไลท์ฮะคือมาตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วก็มีพ่นไฟ
อืม
นี่มันแกล้ง เป็นตัวตลก
น่าสนุกคือผมกำลังจะถามว่าบอกว่าเด็กๆดูน่าจะสนุกสนานกัน
ผู้ใหญ่ดูสนุกกว่าอีกผู้ใหญ่ตะโกนกันอุตลุด
ผู้ใหญ่ก็ดูสนุกมัน
<laughs> เพราะว่ามันว่องไวมากครับมันปุ๊บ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 เปลี่ยนฟุบฟุบฟุบเลยแล้วก็
อืม
ส่วนอีกอันนึงที่สนุกก็คือโชว์หุ่นนี่จะเป็นโชว์เชิดหุ่นหุ่นก็ทำได้เหมือนมากนะแล้วก็จะมีหุ่นเขียนพู่กันหุ่นทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะฮะก็คนเชิดก็เก่งมาก
นี่ อืม
แล้วถ้าเกิดไปที่เฉินตูเนี่ยก็จะมีโชว์เงา ทำมือเป็นรูปเงาต่างๆแต่ที่เงาใบไม่มีเพราะว่าซื้อตั๋วแล้วเขาไม่มา
อืม
เฮ้ยแต่คนนั้นเก่งมากเขาโชว์เงาทำมือเป็นรูปหมาทำรูปนกกระเรียนทำอะไรต่างๆนะต่ออะไรนะคนนั้นก็เก่งมากนะฮะ
<chuckles> อืม อ่าฮะ
แต่น่าจะอยู่ที่เฉินตู
ส่วนตัว
ตอนผมอยู่เขาอยู่แต่ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้เหมือนก็พวกคนที่แสดงโชว์เหล่านี้ก็เหมือนกับนักฟุตบอลนะฮะ
ย้ายทีมไปเรื่อยๆ
ใช่แต่บางทีก็เปลี่ยนไปหรือเปลี่ยนมานี่
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ส่วนนี้เป็นสองคนโชว์ส่วนใหญ่ที่นี่จะเน้นกายกรรมเยอะเยอะกว่าที่เฉินตูเฉินตูยังไม่ค่อยมีกายกรรมที่นี่กายกรรมใช้ได้แล้วก็หมุนกันเยอะ
ค่าเข้าเท่าไหร่ฮะ
ออกแรงเยอะ
หรือว่ามันอยู่ในแพ็กเกจ
มันอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วก็น่าจะ สัก400-500 บาท800 บาทใช่ไหมก็ปกติโ
อืม
อืม
ชว์ในเมืองจีนก็อยู่ที่100-200 หยวน
แต่เดนนี่โชว์เยอะนะหลายมันมีหลายโชว์อ่ะ
ไม่แพง ใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ยจำได้ไหมฮะ2 ชั่วโมงถึงไหม
กว่าแล้วนั่งดูไปเรื่อยๆนานเหมือนกัน
แล้ว
เยอะมีหลายโชว์ครับ
อันนี้จะเป็นหมุน ถ้าเกิดอย่างเมืองนอกนี่ใช้สลิงนะฮะนี่ไม่ใช้เลย ไม่ใช้สลิงทั้งนั้นเลย
ตกมาก็แอกอะ
คือ ผมว่าฟันมันน่าจะหลุดมาทั้งเหงือกมากกว่านะพี่เล็ก
<chuckles>
<laughs> มันค่อนข้างที่จะ ทรมานพอสมควรนะฮะแล้วก็จะมีโชว์จุดตะเกียงมีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะซึ่งโชว์ในเมืองจีนก็ บอกกันอีกนิดนึงว่าโชว์ที่ดีที่สุดที่เคยไปดูก็คือที่โชว์จิ้งจอกขาว
อืม
อืม
ที่จางเจียเจี้ย
อลังการกว่าสวยงาม
ที่จางอี้โหมเป็นคน
จางยี่หมูเป็นคนทำ
อืม
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่โอเคดูก็สนุกดีก็ที่เขาเรียกอะไรวะ เซินเจิ้น
อืมหืม
อืม
เซินเจิ้นใน Splendid China อันนั้นก็โอเคแต่สู้โชว์จิ้งจอกขาวไม่ได้โชว์ที่นี่ถ้าเกิดมาเสฉวนต้องดูเปลี่ยนหน้ากากอันนี้ดีกว่าที่เฉินตู
อืม
คือตะการตากว่าโรงใหญ่กว่าที่เฉินตูมันโรงเล็กไปนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่อื่นเนี่ยก็ต้องไปดูโชว์ที่นางพญางูขาว
อ๋อ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโชว์ที่คุนหมิง
อ่าฮะ
คุนหมิงอันนั้นก็ดีทะเลสาบแล้วอันสุดท้ายก็ต้องไปดูที่เขาเรียกอะไรวะทิเบต
อืมทิเบตมี
ทิเบตลาซาอันนั้นจะเป็นโชว์กลางแจ้งอีกเช่นกัน
แต่ผมชอบถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเวลาอย่างจีนเนี่ยครับเวลาเขาโชว์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเซตฉากอะไรมากเขาใช้ธรรมชาติ หลายที่หลายที่
มันมีสองแบบแบบหนึ่งถ้าเกิดใจอีหมูเนี่ยใจอีหมูจะไม่ใช้
อืม ใช้ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แต่ถ้าต่อให้เป็นอยู่ในโรงเนี่ยโรงก็ใหญ่อลังการอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ใช่สูบบุหรี่กันปุ๋ย
เหมาะเหมาะมาก
มันสูบ ได้โอ้
<laughs> พี่เล็กมึนแบบว่าโอ้ทำไม
เพราะฉะนั้นสรุปเส้นทางสมมุติว่าวัน อยากจะเดินทางไปจางเจียเจี้ยเนี่ย เริ่มต้นก็คือ
นี่เป็นนี่เขาเรียกจิ๋วใจโก
นี่
เออคน
ไม่เรียกใจเจี
เออนี่
เออ
ยเจี้ย
โยจิโกะ
ขอไปเดินทางไปจางใจจิวใจโก
จิ๋วใจโกตอนนี้30,000นิดๆ30,000กว่า
ซื้อทัวร์ไปนะ
นะฮะถ้าเกิดจางเจียเจี้ยก็30,900เพิ่งดูเมื่อวานส่วนจิ๋วใจ
อืม
อืมฮึ
โกแพงกว่าจางเจียเจี้ยอยู่แล้ว
อืมฮึ
จะจิ๋วใจโกก็แบ่งทัวร์เป็นหลายแบบคือจริงๆแล้วทัวร์ที่ถ้าเกิดพูดถึงเนี่ยทัวร์ไปที่เสฉวนเนี่ยมันจะมีสองแบบแบบหนึ่งเขาเรียกแกรนเสฉวน
ครับ
ก็คือไปที่เฉินตูไปที่จิ๋วใจโกไปที่
หวงหลง
หวงหลง
เฉินตูจิวใจโกหงหลง
แล้วก็ อันนั้นคือ นี่สมมุตินี่เป็นเฉินตูนะฮะขึ้นเหนือเนี่ยไปจิ๋วใจโกหงหลงแล้วก็กลับมา
ขึ้น
ข้างล่างแล้วก็แทงออกข้างเนี่ยไป หลวงพ่อโตเลอซานแล้วก็ไปงอใบแล้วก็กลับมา
อืม อืม
แต่บางทัวร์เนี่ยก็มีแค่เฉพาะแค่นี้
อ๋อไป
บางทัวร์ก็ไปเฉพาะแค่นี้ส่วนใหญ่ที่นิยมคือไปแค่นี้ถ้าเกิด5 วัน 6
แค่ เฉินตูจิวใจโก
อืม
วัน
หงหลง
4 คืน 5 คืนเนี่ยจะไปเฉพาะเส้นบน
แต่ถ้าจะไปหลวงพ่อโตเลอซาน
ต้องมี8 วัน 7
ภูหวัง
ก็มี
คืน 8 วัน
ง้อไบ
8 วัน 7คืน 8 วันไปอย่าง
อย่างต่ำ
อืมอืมอืม
ต่ำ นะหรือจะมาแพ็กเกจสั้นก็คือตรงนี้
อืม
แล้วจะมีตอนนี้มีธารหิมะขึ้นมาอีกธารน้ำแข็ง
อืม
ที่เป็นถือว่าเป็นธารน้ำแข็งที่เตี้ยที่สุดของเอเชียก็อาจจะมารวมกันอยู่ด้านนี้ก็ได้
อยู่ในสายของหลวงพ่อโตเลอซานภูหวังง้อไบและธานหิมะ
คือ ตัวเรือศาสตร์ก็คล้ายๆกับจากกรุงเทพถ้าเกิดกรุงเทพเป็นเฉินตูเนี่ยคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดจะไปจิ๋วใจโกก็คือไปทางนครสวรรค์พิษณุโลกไปทางนั้น
อืม
อืม
เสร็จแล้วไอ้โตเลอซานหรืองอไบเนี่ยก็ไปทางเมืองกาญ ก็คือไงๆมันก็ต้องกลับมาที่
อืม กรุงเทพก่อนมา
center อืม
center ก่อนมาเฉินตูก่อน
นะ ใช่
นะฮะใครที่สนใจอยากจะเดินทางตรงนี้ก็ ถ้ายังคิดอะไรไม่ออกไปอ่านจากเล่มนี้ก็ได้ไปวางแผนกันว่าอยากจะไปตรงไหนและที่สำคัญคือในนี้เนี่ยจะบอกถึง แต่ละจุดต่างๆที่เราได้ไปหรือเราจะเดินทางไปว่ามีความสำคัญมีที่มาหรือมีเรื่องราวและประวัติอย่างไรประวัติหลายแห่งก็เป็นเรื่องจริงหลายแห่งก็เป็นเรื่องแต่งที่อาจารย์นอนเขียนขึ้น
เฮ้ยเรื่องจริงหมดนะฮะเรื่องจริงหมดคนกันแทบตาย
นะฮะ อยู่ในหนังสือเล่มนี้ฮะ จิวใจโกหงหลงมังกรแพนด้าทาราสวรรค์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมชอบส่วนตัวเนี่ยผมชอบกว่าจางเจียเจี้ยนะ
อืม
จางเจียเจี้ยข้อดีของจางเจียเจี้ยที่ต่างจากจิวใจโกเนี่ยก็คือจางเจียเจี้ยถูกกว่า นั่นข้อแรก
อ๋อ อืม
ข้อที่สองจางเจียเจี้ย มีภูเขา
อืม
ภูเขาเนี่ย จิวใจโกเขาบอกให้ไปดูน้ำตามทะเลสาบสวยมาก
อืมอาจจะเป็นเพราะผมชอบ
อ
แต่จางเจียื
น้ำ
ม
เจี้ยเนี่ยจะไปดูภูเขาแท่งเขา
อืม
ถ้าเกิดถามว่า คือจิวใจโกเนี่ยไปเนี่ยแพงกว่าแล้วจะถ้าเกิดพูดถึงความสวยเนี่ยสวยกว่านะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความคุ้มเนี่ยจางเจียเจี้ยนี่นั่ง cable car 3
สามรอบ
1 2เดี๋ยวนะผมไป 1 2 3จางเจียเจี้ยนั่ง
เข้าประตูด้านหนึ่งเข้าประตูที่สอง
อ๋อแต่อย่างว่า
3แล้วยาวด้วยยาวด้วย
อืม
จางเจียเจี้ยจะที่จางเจียเจี้ยเด่นขึ้นมาอีกอันนึงคือ
อืม
ประตูสวรรค์
เทียนเหมินซานประตูสวรรค์อันนั
อืม
อืม
้นไม่มีฮะ ที่จิ๋วใจโกไม่มีมันถามว่าสวยกว่ากันหรือเปล่าบางคนละอย่างกันเทียบกันไม่ได้แล้วก็ประตูสวรรค์เนี่ย
อืมอืมอืม
สวยนะฮะไม่ได้ไม่สวยเป็นไฮไลท์ของจางเจียเจี้ยเลย
เป็นจุดที่ตอนนี้ ใช่เป็นไฮไลท์ที่ นักท่องเที่ยวหลายคนอยากจะไปกันตรงนี้ประตูสวรรค์นะฮะก็ลองไปอ่านกันดูแล้วกันทั้งหมดจะอยู่ในชุดนี้ครับจิวใจโกหงหลงหรือเล่มนี้เหยียบย่างจางเจียเจี้ยซีรีส์ว่าด้วยเรื่องของเมืองจีนที่อาจารย์ธรเขียนขึ้นนะครับอาจจะมี3เล่ม
อืม
จางเจียเจี้ยจิวใจโกหงหลงและอีกเล่มหนึ่งก็คือปักกิ่งนะฮะก็ราคาปกติชุดละ960 บาทแต่ถ้าบอกว่า ดูจากรายการเที่ยวกับธรณ์จะเหลือ 700 บาท แล้วก็ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็นสมาชิกของสำนักพิมพ์อยู่แล้วก็จะลดไปอีก 10% นะครับ ลองโทรไปสอบถามได้ที่ 082-782-8353 แล้วก็ 082-782-8356 วันนี้หมดเวลาแล้วครับ รับชมรายการย้อนหลังของเราได้นะครับบนเว็บไซต์ www.manager.co.th/video และ youtube.com/tontourtv แล้วก็ facebook.com เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ของหนังสือใหม่หรือหนังสือเก่าหรือโปรโมชั่นหนังสือต่างๆนะครับที่ facebook.com/ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ ส่วน Facebook ของอาจารย์ facebook.com/ธรอ้ออีกอันหนึ่งวันก่อนผมเพิ่งดู Facebook อาจารย์แล้วผมชอบ คืออาจารย์ ลงรูปที่มีรูป
รูปอะไร
ภรรยาและลูกชายอีกสองคนกำลังมองไปบนผืนน้ำแล้วก็มีภูเขา
โอ้ยรูปนั้น มัน150-160ไลค์มั้ง
แล้วก็แต่ผมชอบคำที่อาจารย์บอกว่าตัวอาจารย์เนี่ยไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรให้ ก็ให้ได้แต่ ความทรงจำแล้วก็การพาไปที่ต่างๆ เพื่อให้เขาซึมซับเรื่องราวเหล่านี้เอาเอง
นั่นแหงอยู่แล้วทรัพย์สินเงินทอง
คือทรัพย์สินเงินทองอาจารย์ก็เอาไว้ใช้เอง
<chuckles> จะใช้หมด <laughs>
มันเป็นข้ออ้างที่ดีประการหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวแล้วก็มีลูกด้วยแล้วก็บอกว่า
อืม
เราพาลูกเนี่ยไปเปิดโอกาสเราพ่อแม่มีหน้าที่เปิดโอกาสให้ลูกนะครับซึ่งตอนนี้ก็แต่ถ้าเกิดเราเปิดโอกาสให้ลูกเนี่ยแปลว่าพ่อแม่ต้องไปด้วย แล้วเราก็นอนห้องสูตร
ก็ได้ไปเที่ยวด้วย
นอนห้องสูตร
อืม
แล้วก็ส่วนสตังค์ก็บอกว่าพ่อแม่ไม่มีสตังค์ให้แต่พามาเที่ยวแล้ว
บิน business
ลูกนั่งอีโค
เอาลูกผมนั่ง eco ตลอด ความฝันที่สุดของทัดจังก็คือเมื่อไหร่มันจะได้นั่ง
พ่อนั่ง
business ถึงจะไปนั่งรูปคำ
<laughs> หมดเวลาแล้วครับวันนี้สำหรับเที่ยวกับธรณ์นะครับ พบกันใหม่ สัปดาห์หน้าเราจะคุยกันถึงเรื่องนี้ฮะใครที่ชอบ ภูฏานตระการตานะฮะใครที่รู้สึกว่าประเทศนี้มีเสน่ห์อย่างเหลือร้าย เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัย เราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ